ตอนแรกก็ไม่เคยคิดจะซื้อมาใช้นะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ไม่กล้าเปิดใจใช้ เลยลองตัดสินใจสั่งห่อ 10 ชิ้นมาใช้ดูก่อน พอได้ลองใช้ห่อแรกเท่านั้นแหละค่ะ สั่งยกลังเลยรอบนี้ ซึมซับได้อย่างรวดเร็ว แห้งสบายตลอดการสวมใส่จริงๆ สั่งมาให้แม่ใช้ช่วงกลางคืน ซึมซับได้ยาวนานมากเลยนะคะ แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่แบบเทป เพราะสะดวกต่อผู้ใช้และง่ายต่อผู้ดูแล และตรงที่รู้สึกประทับใจ เขาสัมผัสนุ่มคล้ายผ้า ไม่ทำให้ผิวผู้ป่วยระคายเคือง ไม่อับชื้น และสามารถเก็บกลิ่นได้ดีอีกด้วย ตั้งแต่เคยสั่งมาใช้หลายยี่ห้อ บอกเลยยูนิแคร์ประทับใจสุดๆ ด้วยเรื่องของราคาที่ไม่แพงมากจนเกินไป แต่คุณภาพเขาดีเทียบเท่าแบรนด์ดังเลยนะคะ ตั้งแต่หันมาใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เทปแปะของยูนิแคร์ ก็รู้สึกว่าชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะเลย และข้อดีที่เราอยากแนะนำ หมดกังวลเรื่องการซึมเปื้อนไปเลยนะคะ เคยสั่งยี่ห้ออื่นมาใช้เทปแปะไม่แน่นและก็หลุดง่าย ส่วนของยูนิแคร์ติดแน่นไม่หลุดง่าย และก็ยังสามารถลอกติดได้หลายครั้ง และนี่เลยคือเหตุผลที่เราเลือกยูนิแคร์ และถ้าใครกดสั่งยกลังร้านส่งฟรีให้ด้วย และร้านยังมีข้อเสนอดีๆ เก็บปลายทางได้ด้วยอีกต่างหาก ได้รับสินค้าแล้วค่อยจ่ายเงิน บริการดีๆ ขนาดนี้ใครต้องใช้รีบกดเลยนะคะ ก่อนของหมด พิกัดตะกร้าสีเหลืองด้านล่างมุมซ้ายมือ